Key Visual คืออะไร Key Visual คือภาพหลักที่ใช้ถ่ายทอดจุดเด่น หรือแนวคิดสำคัญของแบรนด์ สื่อ หรือแคมเปญต่างๆ ออกมาอย่างชัดเจนในรูปแบบที่คนจดจำได้ทันที Key Visual ที่ดีมักมีจุดโฟกัสที่ชัดครับ ถ่ายทอดแกนหลักของเนื้อหาให้จดจำได้ในภาพเดียว ผมมักใช้คำว่าภาพจำแทน Key Visual เพราะมันอธิบายได้ง่ายและเห็นภาพครับ และช่วยในการจำได้ดี แล้วเราจะเห็น Key Visual ได้จากอะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่าเยอะครับ ทั้งแบรนด์สินค้าต่างๆ เครื่องดื่ม อาหาร ภาพยนตร์ ซีรีส์ เกม หรือแม้กระทั่ง poster งานเทศกาลที่เราเดินผ่านบ่อยๆ งั้นมายกตัวอย่างกันดีกว่า เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพกันมากขึ้น Key Visual ของน้ำดื่มสปริงเกิล แคมเปญ Redesign to Reduce ซึ่ง Key Visual นี้ได้ถ่ายทอดภาพขวดที่ละลายคล้ายธารน้ำแข็ง เพื่อสื่อสารปัญหาสิ่งแวดล้อม ดูได้จาก Key Visual ขวดแรกที่เป็นธารน้ำแข็งค่อยๆละลายจนกลายเป็นน้ำในขวดสุดท้าย ด้านภาพยนตร์ก็มี poster นี้ไม่ใช่แค่ภาพโปรโมทธรรมดา แต่คือ Key Visual หลักของหนังเรื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Hour งั้นเราลองมาดู Key Visual กันว่ามันมีอะไรอยู่ในภาพบ้าง คุณลองดูภาพภาพนี้ดูว่าคุณเห็นอะไรบ้าง งั้นจับเวลา เอ้ย มันเสียงอะไรวะน่ะ ก็เสียงจับเวลาไง จับเวลา ไหน นี่ไง จับเวลา ก็ถูกนะ แต่ทำไมเสียงมันเป็นแบบนั้นวะ โอเค ไม่ต้องจับละเวลา งั้นเหรอ ได้ โอเค หมดเวลา มาดูกันว่าเราเห็นเหมือนกันไหม เราจะเห็นภาพที่แสดงให้เห็นชายที่ติดอยู่ที่หุบผาแคบๆ พร้อมก้อนหินขนาดใหญ่ ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีและองค์ประกอบในภาพคล้ายรูปทรงนาฬิกาทราย ทำให้เห็นว่า Key Visual นี้สื่อถึงการเอาตัวรอดในเวลาจำกัด ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดได้ในภาพเดียวเลยครับ หรืออย่างซีรีส์อนิเมะหลายเรื่องก็มักจะมี Key Visual เฉพาะของแต่ละซีซั่น เป็นภาพหลักที่ใช้ในการโปรโมท ซึ่งถ่ายทอดธีมอารมณ์หรือโทนของเรื่องนั้นได้ในภาพเดียว ตัวละครอย่างจิงจากอาร์เคนก็มี Key Visual เฉพาะที่สื่อสารบุคลิกและอารมณ์ของตัวละครนั้นด้วยเช่นเดียวกัน เช่น ความบ้าคลั่งสีฉูดฉาดกราฟฟิตี้ต่างๆ เพียงแค่เราเห็นองค์ประกอบเหล่านี้รู้ได้ทันที นั่นจิง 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 แล้ว Key Visual ต่างจาก Brand Identity ยังไง เรามาลองดูในรูปแบบของตารางเปรียบเทียบเพื่อที่จะได้เห็นภาพได้ชัดขึ้น โดยที่ประเด็นในการเปรียบเทียบเราขอยกขึ้นมา สี่ หัวข้อ หัวข้อแรกจุดประสงค์ Key Visual นั้นถ่ายทอดภาพจำในแคมเปญหรือสื่อเฉพาะกิจ ทางด้านของ Brand Identity นั้น คือการสร้างอัตลักษณ์ตัวตนของแบรนด์ในระยะยาว ความยืดหยุ่น Key Visual นั้นสามารถเปลี่ยนได้ตามฤดูกาลแคมเปญหรือเนื้อหาใหม่ๆ แต่ Brand Identity นั้นไม่ควรที่จะเปลี่ยนบ่อย ต้องมั่นคงเพื่อสร้างการจดจำในระยะยาว ระดับของการสื่อสาร Key Visual นั้นเจาะจง เช่นแคมเปญ สินค้า ตัวละคร ซีรีส์ หรือเกม ในส่วนของ Brand Identity นั้นกว้างมากครับ ทั้งองค์กรเลย แบรนด์ หรือบริการทั้งหมด องค์ประกอบที่เน้น Key Visual นั้นคือภาพหลัก Mood and Tone เด่นชัดในภาพเดียว อาจมีข้อความหรือ Tagline สั้นๆ ส่วนของ Brand Identity นั้นคือระบบโลโก้ สีฟอนต์ guideline ที่ใช้ร่วมกันในทุกๆสื่อของแบรนด์ สามารถสรุปสั้นๆได้ว่า Brand Identity คือภาพรวมของตัวตนแบรนด์ทั้งหมด ในส่วนของ Key Visual นั้น คือภาพจำของโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่ง การเข้าใจ Key Visual ไม่ได้มีไว้แค่สำหรับนักออกแบบเท่านั้น แต่มันยังช่วยให้เราดูหนัง ดูเกม หรือดูสื่ออะไรก็ตาม แล้วเห็นมากกว่าแค่ความสวย สิ่งที่เราเคยเห็นผ่านๆ อาจกลายเป็นจุดที่เราสังเกตได้มากขึ้น เมื่อเราเข้าใจ Key Visual เราจะรู้ว่าไม่มีอะไรที่ใส่มาเล่นๆ และนั่นแหละทำให้การดูอะไรเดิมๆ สนุกขึ้นแบบไม่รู้ตัว